บยินสู่เกม Minecraft และกลับมาพบกับผมอีกครั้งและครั้งนี้ บรรลัยครับ เปิดเครื่องมาอยู่ดีๆ เกมหายครับ เซฟไม่มีเลย ขี่เรามาเริ่มกันใหม่ก็ได้ ไม่เค เฮ้ย โอ้ย เริ่มใหม่ก็ลำบากเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยใบไม้สีแดง เล่นแม่งเลย เอาไว้ ทางต้นมีอันมีมีอันเดียว โอเคเข้าใจ อ๋ออยู่นี้ ว่าเขา เฮ้ยมีถ้ำด้วยครับ แสดงว่า เราปลูกรากสร้างฐานตรงนี้ได้ สบายแล้วกู ไม่ไม่ต้องไปไหนไกลครับเดี๋ยวเดินหาแกะเอาก็ได้ ปลูกรากสร้างฐานตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีไม้อยู่สามอัน โอ้ย บังครับ บัง โอ้โห มีถึงสองถ้ำด้วยกันครับ สบายแล้วไปครับ น่าจะไม่เจอตัวเหี้ย น่าจะไม่เจอตัวอะไรนะ จากลางสังหรณ์แต่เจอเหล็กแล้วหนึ่งก้อน สองก้อนแล้วครับ อุ้ยโอ้ ผมว่าไม่มี โอ้ มันได้ปลอดภัยนะ โอ้ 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 ไม่ ขึ้นมา สู้ โอ้ มาอีกตัวแล้ว โชคดีที่ไหวนะ ไม่งั้นผมนี่สีมงเทงแน่น เอ๊ะ ไปจ้า สปอน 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 โอ้ไม่อยู่แล้ว แต่แค่นี้กูก็เพ่นแล้วครับ ผมเพ่นละ ผมไม่อยู่แล้ว โอ้ย ถ้าสปอนจะอยู่ขนาดนี้ โอ้ย สเตไอ้ซอมบี้เอ้ย ขาอย่าเพิ่งเป็นตะคริวสิเพื่อน สิดูแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน ปึ๊บหยิบดาบไปครับ เตรียมหาอาหาร พี่ พี่ อืม ไปครับ โอเครอดไป เอาเฮ้ย ไม่โอ้อ้อ ตายไปอีกคนแล้วนะ วิ่งครับวิ่ง มีใครอีกไหม มีใครอีกไหม อ่ามีพี่ พี่ วิ่งครับ ลืมตีโต๊ะครับมาเลย ไม่เป็นไร อ่ะได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ อืม เฮ้ยแก เยี่ยมครับ โอ้โห แกะสองตัว โอเคแกะมันก็ดิจิตอล วิ่งหลบ เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเห็นแกะ อ่า โอเคครับเหลืออีกหนึ่งอัน เราจะได้ครับที่นอนกัน ตัดไม้ก่อน ไม่น่าเลย มีของมีวัว เอาไงดี ไปฝั่งนู้นแล้วกัน ทำไมป่ามัน ออกเน่าๆวะ เอาไงดีครับ วิ่งดีครับ ลูกปูไปลูกแกะ มาสี่ก้อน ครับ part นี้ก็ ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ บาย